กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนสมองสบอนเด้อพอพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือน บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง <laughs> เวยกล้องไปไปเห็นน้องเดือนอยู่ทางหลัง กำลังเห็ดอีหยัง <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย แสงแดดก็กำลังสี กำลังสิขึ้นถ่วมป้ายไม้พี่น้อง ข้างหลังเฉียดสาดเฉียดสาดมาแสงแดด มาลูกท่าลูก มาเบิ่งพอน้องเดือนพี่น้องเปิดเฮ็ดเวียก พอน้องเดือนเฮ็ดเวียกพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ไก่ๆสวนผักสาแม่นี่สวนดินกับเพื่อนให้น้องสาวพี่น้อง คอยเฮ็ดคอยย่างไป ชวนให้มันเขิงเลย เขิงแล้วก็ไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็ลงเฮ็ดเวียกรวมเกิดมาตัวแรงก็สวดอีกให้มันเต็มห้องนี่ พอได้ขอขาขนม <laughs> ว่าสิว่าโอ้ เฮ็ดให้น้องซื่อๆพี่น้องเลย เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าแม่น้องเดือนทำไมไม่รีวิวอันน้องสาวให้ดูจังซั่นจังซี่หั้นนะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องน้องสาวเฮาน่ะไปทำงานพี่น้องไปทำงานอยู่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก เอฟ ซี ประเทศไทยดูแลน้องสาวแน่ นางไปทำงานพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ในบ้านเนาะ ถ้าอยู่ในบ้านก็คือสิเห็นนั่นแหละกินนั่นกินนี่เนาะ แต่น้องไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องถ้ามีโอกาสเฮาก็สิ ถ่ายคลิปโทรอันวิดีโอคอลให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบรรยากาศยามเช้าๆเนี่ยนี่น้องสาวก็คือสิบ่ว่างพี่น้องเพราะเพิ่นเฮ็ดงาน เฮ็ดงานรีดนมงัวพี่น้อง เพิ่นก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย น้องสาวเฮ็ดงานก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่พี่น้อง เฮ็ดงานก็ประมาณเจ็ดแปดโมงก็แล้วดอก แล้วแล้วก็ดูแลเบิ่งงัวในฟาร์มหั้นแหละ เถิงงัวขอดลูกขอดหยังเนาะ แล้วก็พักผ่อนไปนำ ว่าง่ายๆคือพักนอนซ้ำสินอนพี่น้องเอ้ยผูกเป้นอนซ้อมงัวในคอกหั้นแหละ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักหยัง แล้วก็บ่ายโมงครึ่งก็ลงไปเริ่มคุ้นงัวรีดนมงัวอีก หาโมงแลงก็แล้วพี่น้องเฮ็ดงานเป็นสองกะเนาะ เฮ็ดงานเช้ากับแลงรีดนมงัว
อุ้ยน้องหลานสบายดีเลย
น้องสาวกับน้องเคย
หลานจะเป็นสบายดี
เพิ่นก็เก็บเงินเก็บคำพี่น้องก็อยากได้เฮือนเพิ่นว่า ดีใจกับน้องสาวมาพูด โตแสบโตปวนมามาในชุดสีดำแดง
สบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน สบายดีพี่น้องสบายดีก่อนลูกหล่ะสบายดี
สบายดีป่ะลุง
สบายดี น้องหลานสบายดีก่อนลูก
โอ้ย ความดื้อของนาง
ตื่นแต่นอน
น้องสาวกับพี่น้องอันเพิ่นว่า ตอนแรกก็สิไปหาเงินมาแต่งดอง บัดไปหาเงินแล้วก็เพิ่นก็มีความหวังเนาะมีความฝันอยากได้เฮือนเป็นของตัวเอง บัดแต่งงานแล้วก็ขึ้นเฮือนเจ้าของเป็นอันเฮือนหอเพิ่นว่าความฝันของเพิ่น ก็ได้ไปขั้นหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็เพิ่นว่า เงินเก็บเบิดแล้วจะต้องรอเงินเดือนออก <laughs> แต่ที่ส่งมาอัน สั่งอิฐมาก่อวันนี้พี่น้องเอ้ย รอเงินเดือนออกซะก่อนว่าซั่น <laughs> นางก็ไปได้ปีปลายเลยเด้ ปีกว่าปีหาหกเดือนเลยนางไป ไปทำงานอยู่ประเทศไทยจังไดก็ฝาก เอฟ ซี ทางประเทศไทยเด้อฝากดูแลน้องสาวแน่ น้องสาวก็อยู่แถวโคราชแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่างานรีดนมงัวก็สิมีแต่แถวโคราชเนาะ มาเอาเรื่องพ่อน้องเดือนต่อพี่น้องเอ้ย
เรื่องว่า
<laughs>
โอ้ยหาตามแจวก่อน
ทำไมจะขึ้นโคกอีกแล้วบ่แม่ โอ้ยพ่อน้องเดือนกับพี่น้องเอ้ย ตื่นมากะเวียกอะไรอะไรแนว ตื่นมาอันเพิ่นก็ออกไปปล่อยงัวอยู่นะ ขามาก็มาคุ้นงัวอยู่คอกอีกพี่น้องเอ้ยหาหญ้าหายุกให้กินเนาะไปกอตองกอหยังมาให้กิน แล้วแล้วก็มาต่อ สวนดิน สวนดินแล้วก็ต่ออีกได้นี่เฮ้ย ลงเฮ็ดเวียกเวียกร่วมอยู่วัด
อยู่โลกก็จะบ่แห้งอีกเขา มือตักปูน มันเป็นหัวน่ะ
หิวปูนบ่
หมู่หมู่หมู่ บ่ได้หิวตักตักที่ขู่อันเด้
โอ้
ขู่มันบ่ต้องว่าพี่น้องความร้ายเป็นร้อย ตั้งเลี้ยนซ้อนกันขึ้น ขึ้นเป็นสิบเป็นเช้านะ คือตั้ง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 แล้วก็ความสูงแล้วก็จนขู่ลบ โคตรเลย ตักใส่ไว้ไว้ก็บ่เบิดจักเทื่อ
เฮ็ดด้วยจากหยอดสองหยอด
ใกล้สิเบิดแล้วเนาะซักๆๆขู่เอามาอีกแล้ว เป็นเช้าอีก
โอ้ยแม่เอ้ย
อย่าอย่าโอ้ย
แต่ว่าก็เฮ็ดหลายคนเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันขึ้นเลย
มันเลยอั่น เฮ็ดไว้เนาะเขาว่าสิเปลี่ยนแผนการมื้อนี้พี่น้อง เขาว่าสิเอาหมูขึ้นเทิงแล้วพังเบิ่งก็จะได้เอาขึ้นได้ เอาขึ้นเทิงเลยเด้
อืม
เพิ่นตักเอา มันก็สิได้ขนแต่หินแต่ทรายก็บ่ได้ขนปูน เรื่องมันสิง่ายคือเขาเจ้าเว้าก็เรื่อยจังไดเนาะมื้อ เมื่อวานนี่ ตักแนวนี่ อยู่เบิดมื้อ
<laughs> เมื่อยติเนาะ
อืม
เมียทางเฮือนก็เอาลูก
โอ้โหหมู่ไว้บัดนี้โอ้ยเจอกับสร้างปุ้ย
สร้างปุ๋ยทุ่มทั้งตัว มีข้าวปุ้นเป่าอยู่บ่
ไม่ง่าย ไปซื้อรถตลาด ไอ้ลูก
โหนป้าลูกอะทอควันนะลูกทอควันนะ อิหยังลูกอยากกินน้ำ อยากหยัง
เอาเบอร์เกอร์
อยากเบอร์เกอร์กินข้าวในมือเบิร์ดจะกินเด้อแม่สิซื้อให้เด้อ ลูกก็อยากกินเบอร์เกอร์ เอาลูก
มันยังคือเพิ่นมีแนวกินเขา
เออเรือแต่เรือแต่หมกปลาเนี่ย้
โอ ยกินบ่ได้บ่ยามุก
เจ้าเก่า
ป้าด
ปลา
บักเกอร์
เบอร์เกอร์บ่ลูกอ้าวน้องก็เกอร์
มีแนวเอาซะ
อืมเอาตัวไหนเพิ่นนี่ อันนี้
กินบ่เป็น
อันนี้บอกครับคุณ
เดี๋ยวให้อยู่บ่
จะได้ตัวนี้ได้
เพิ่นสิกินอยู่บ่เนาะ
เออ
กินน้ำเอื้อยลูกได้แม่เครื่องในบ่อันนี้หรืออิหยัง
เออข้างใน
ทงเท่าไหร่นี่
เก้าพัน
โว้สาวผู้
ได้ซ้ำเก่าแล้วซ้ำ
บ่เอา แต่แม่
โอ้แม่แม่ไปดึงพักก่อนนี่
บูบูไปกินเอื่อยไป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 กินเอื่อยมีเงินจ่ายหรือบ่
มีอยู่ พากันกินเบอร์เกอร์แซ่บบ่ลูก อืมแซ่บโอ้ย อืมป้อนเอื้อย
เออ
แพงเอื้อยบ่ลูก มาด่า มาด่า หืม
เพชรบ่ เอาได้ดิ เอาได้
เอื้อยมีแต่อยากเอา เอื้อยก็กินของเอื้อยจิ้มจิรุที่อ่ะลูก กัดกิน ยายบุญรอดจิไปใส่
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ย สิไปหาขี้โต๊ก
หากินตกอยู่แล้ว
อืมหาขี้โต๊ก
หาขู่ไปนำ
หาบแล้วพายบ่ไหว
เก็บจะขู่ป่ะแม่
เก็บจะคู่ตัวนี้ก็ใส่อันนั่นใส่
ไม่ ไม่อยู่นะกิน
ของกินห่อข้าวใส่แจว
เจียวสิเหรอเจียวนั่งเค็มเจียว ว่าพิษ
กับเผื่อไปหัวว่า กับ
มันแข็งบ่
แกงหยำก็บ่ได้ เที่ยวมาก่อน
แซ่บบ่เดือน แซ่บแห้งสบายดีป่ะลุงนะลูก
ยัง
แซ่บแล้ว งาม
ไปที่ปากลูกปากที่ตั้งสองหลังเรือนไหนแล้วขอปากพูดหลัง
น้องเดือนตื่นสวย
เด้อ เด้อดิ
ชวนพักทำแม่ก็งามงามพี่น้องเอ้ย ลูกพักบัวเพิ่น หัวพักพี่น้อง หัวผักตีมันงกมันง่ายเพิ่นเอาขี้แกบถม มีตัวหัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่าผม หัวผักทำแม่ นี่ตัวหัวใหญ่ๆ งกมันง่ายอยู่ ทำไมก็บอกขึ้นมาเนี่ย เด้อพี่น้องจะลกให้เบิ่ง หัวผักทำไม ใหญ่นะพี่น้อง แม่ลกบ่เบิดนี่ตัวเพิ่นตัดนี่ ป้าโต หัวใหญ่อันนี้อร่อย ปาดเคิงเลยเจ้าคือเก่งแท้ มึงดูหัวผักเหงาเดียว อือโลกเหงาเดียว งามเนาะ จึงใจผู้มากินพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนนะรวบมามากก็ใส่หัวหัวพวกบัว เป็นหมัก อันนี้เป็นผักเทียมพี่น้อง อย่าปากเด้อพี่น้องเขาจะรักให้เบิ่ง
เป็นหัวหรือเป็นหัว
เขาจะรักขวดของทำแม่เบิ่ง เอ้า คือว่าเห็น น่ะนี่ นี่
เป็นหัวอยู่
เป็น อันนี้เป็นหัวผักเทียมทำแม่
ใช้หัวมันเป็น ลกขึ้นเบิ่งเป็นช่องหัวนะ
อืม
ช่องเงียบนะ
อืม ต้มไว้ทำแม่สิให้
เริ่มเป็นหัวเป็นวี
อ้า เฮ้ยจะเบิ่งดูผักยังนี่จ้าวะ
หัวกลม
ผักด่างขม ช่วงนี้ก็จะบ่ได้คอยลงคลิปขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยากแห้งอะลิอะรอ
แม่เฮาไปที่ยังว่าสัตว์เจ้าอยู่โอ้ ว่ะ
เมื่อนี้ก็ เอาลูกพี่น้องเอ้ยจักสิได้คลิปยังแน่ พอพอน้องเดือนก็ลงเห็นเวียกร่วมอยู่วัด ถ้าแม่ก็ไปเก็บขี้ตกเอาลูกสองคนแม่น้องเดือนน่ะ ก็รอรุ่นรอส้มมึงว่าสิได้ลงคลิปยังเนาะถ้าบ่มีถ้าบ่ได้ลงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก็สิหายากในจักหน่อยเพราะเฮายากลูกนะพี่น้องถ่ายแต่อันเก่าซ้ำๆก็ ย้าน เอฟ ซี เบื่อเนาะ แต่ได้ก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ สบายดี